ที่กองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 ค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผาอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ทางหน่วยได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมเป็นวิทยากรนะคะในการบรรยายให้ความรู้แก่บรรดาน้องๆนักเรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่เมาะรวมจำนวน 63 คน ที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย ตลอดจนพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ไทย และเรื่องราวประวัติศาสตร์ท้องถิ่นสำหรับกิจกรรมดังกล่าวค่ะจัดขึ้นก็เป็นการฝึกระเบียบวินัยควบคู่ไปกับกิจกรรมสันทนาการพร้อมกับสอดแทรกนะคะ เนื้อหาการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิต เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันที่ดีในการอยู่ร่วมกันด้วยความรักความสามัคคี มีความเป็นระเบียบวินัยค่ะเสียสละอดทน เพื่อได้นำไปปรับใช้ภายใต้กฎระเบียบของสังคม และเจริญเติบโตเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคตค่ะ